สวัสดีค่ะมาพบกับพี่มณฑาอีกแล้วนะคะ ในช่องมณฑาสไตล์วันนี้พี่มณฑาก็ จะมาเย็บกางเกงและก็เสื้อสีนี้นะคะ เป็นลายดอกซึ่งตอนนี้กำลังนิยมมากๆเลยนะคะ เป็นผ้าคอตตอนญี่ปุ่นเนื้อนิ่มมากค่ะเนื้อดีมากเลยนะคะ ใส่แล้วไม่ร้อนนะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นออเดอร์ลูกค้านะคะ เป็นกางเกงขาตรงๆนะคะ แล้วก็ยางยืดหลัง10ข้างนะคะ ข้างหน้ามีขอบส่วนเสื้อก็จะเป็นคอเต่า เป็นเสื้อคอเต่าแขนกุดนะคะ ปกติที่พี่มณฑาเคยทำบ่อยๆนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ เป็นลายค่ะ เป็นลายซึ่งตอนนี้กำลังฮิตกำลังนิยมนะคะ เป็นกางเกงลายเสื้อลายอะไรประมาณนี้กำลังนิยมกันมากนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราทำกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้พี่มณฑาก็ได้เย็บเป้าไว้แล้วนะคะ ชิ้นหน้ากางเกงเดี๋ยวเรามา เข้ากระเป๋ากันค่ะ ทุกคนจะต้องสงสัยว่าทำไมวันนี้มีจักรใหม่ บางวันมีจักรเก่านะคะ อันนี้จักรที่อยู่ที่บ้านค่ะ วันนี้นะคะ ตัวนี้เราเย็บที่บ้านนะคะ ถ้าไม่เสร็จก็ต้องไปต่อที่ร้าน แต่ถ้าเสร็จก็คือจบที่ตรงนี้ ก็มาดูว่าพี่มณฑาจะเย็บเสร็จไหม เวลาพี่มณฑามีแค่ชั่วโมงเดียวนะคะ จากการตอนที่เริ่มต้นเย็บเนี่ยพี่มณฑามีเวลาชั่วโมงเดียวนะคะ พอหลังจาก 6:30แล้วพี่มณฑาก็ไม่สามารถจะเย็บต่อได้แล้วนะคะ ต้องเตรียมตัวไปส่งลูก งั้นก็ดูว่าชั่วโมงนี้จะเย็บเสร็จไหมนะ ชั่วโมง มีเวลาชั่วโมงเดียวจะเสร็จไหมคะ เสร็จแล้วก็หน้าผิดเข้ามาประกบกัน พี่มณฑาเคยทำผิดบ่อยนะเรื่องนี้ ต้องเอาหน้าผิดเข้ามาประกบกัน แต่ถ้า ผ้ามันเป็นลายอย่างนี้มันดูง่ายไง แต่พอผ้าไม่เป็นลายแล้วเราจะลืม กิฟเหมือนเช่นเคยค่ะ แล้วก็กลับออกมา พอเสร็จเรียบร้อยมันจะออกมาเป็นแบบนี้ไง เห็นไหมคะว่าถ้ามันเป็นด้านผ้าคนละด้านกันอะ ผิดไม่ได้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ออกมาแล้วมันจะด้านในมันจะเห็นแบบนี้ ไม่ใช่ว่าผิดมาด้านนี้มันไม่ได้นะคะ ต้องรื้อเลย อันนี้ลูกค้าสั่งไว้หลายวันแล้วค่ะ คุณมณฑาโตนทวงแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยว่ากะจะให้เสร็จ อันนี้ขอบพี่มณฑาไปรีดมาแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ก็ใน1 ชั่วโมงนี้แหละ เพราะว่าเตารีดมันอยู่ไกลกระจัก โค้งมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาล้มตะเข็บเป้ากันนะคะ เริ่มต้องล้มตะเข็บทุกตัว เพราะว่ามันแข็งแรง นี่นะคะรอยบะที่เรามีไว้นี่แหละเราก็วางไปตรงรอยที่เรามักไว้อย่างนี้นะวางไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็เย็บเลย แล้วฝั่งนี้เราไม่ได้เข้าซิป แต่อีกฝั่งหนึ่งเราเข้าซิป ฝั่งนี้ไม่ได้เข้าซิปก็ เย็บแล้วเดี๋ยวไปโค้งพร้อมกับเป้ากางเกงเลยนะคะแล้วก็ด้านเข้าซิปเราก็โค้งแบตะเข็บมาก็จะได้ไปโค้งกางเกงลุกไปโค้งทีเดียว จบ เพราะว่าเวลาเย็บของพวกนี้ถ้าเราลุกไปลุกมาหลายๆรอบมันก็เสียเวลานะคะอันนี้พี่มณฑาจะทำดูว่า1 ชั่วโมงพี่มณฑาจะทำเสร็จไหมนะคะ ก็ถ้าพี่มณฑาลุกบ่อยๆ มันก็อาจจะไม่ได้ก็ได้ มาลุ้นกันนะคะว่าชั่วโมงเดียวเราจะเสร็จไหมชุดหนึ่งนะพี่มณฑาเย็บเสร็จไหม ลุ้นๆค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าเย็บชั่วโมงเสร็จแล้วงานไม่ได้คุณภาพนะคะ งานก็เหมือนเดิมค่ะงานพี่มณฑาก็เหมือนเดิม โค้งมาเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาเข้ายางยืดกันค่ะ มาเข้ายางยืดก่อน ถึงจะไปก้าวข้างอีกด้านหนึ่งได้ ความถนัดไม่เหมือนกันนะพี่มณฑาถนัดแบบนี้แหละเพราะว่าเคยทำมาหลายๆแบบแล้ว แล้วก็รู้ว่าแบบนี้ <coughs> แบบนี้เราเข้ายางยืดได้ดีกว่าแล้วก็ได้สวยกว่า ยางยืดจะออกมาสวย ยางยืดไม่ใช่ว่าดึงได้ ดึงสักแต่ดึงได้นะคะต้องดึงแล้วสวยด้วย เพราะว่ามันก็มีโชว์อยู่เด้อ เราก็ ล้มยางยืดแล้วเราก็ล้มยางยืดมาเนาะ ล้มยางยืดมาแล้วเราก็เดินล้มตะเข็บมาเลย สุดแค่ตรงนี้ นี่เราต้องช่วยเข็มหมุดนิดนึงนะคะเราพับตรงนู้นเท่าไหร่ ตรงนี้ก็พับให้มันเท่าๆกันนะคะแล้วใช้เข็มหมุดช่วย ไว้ ใช้เข็มหมุดช่วยไว้นะแล้วก็เย็บมาเลย ลูกค้าบอกว่า อ้วนค่ะตอนนี้อ้วนค่ะเอวใหญ่ค่ะไม่ต้องการยางแน่นนะก็ประมาณนี้ เราก็ mark เลย mark เสร็จนะคะก็ตัดยางเวลาตัดยางนะ ปิ้นออกมาอย่างนี้เลยนะคะไม่ให้ขอบยางเห็นจากข้างนอก ก็จะไม่เห็นว่ามีขอบยางอยู่ตรงนี้ให้รำคาญเนาะ เสร็จแล้วนะคะพลิกกลับมาด้านนี้นะคะเริ่มต้นจากจุดนี้เลย ไม่ทาแย่ๆไปไม่ได้มองเห็นนะคะ ไม่ได้มองเห็นหรอกว่า เราก็ย้ำตรงนี้ทีหนึ่งเนาะแล้วก็ปักเข็มหมุดลงไปปักเข็มลงไปแล้วปล่อยตีนผีสักเบอร์3ปล่อยตีนผี ไม่ถี่นะคะเวลาเดินยางปล่อยตีนผีหลวมๆเลยแล้วก็ดึง นะคะดึงแล้วมือลูบนะคะ ให้มันตึงเต็มที่แล้วตรงกลางอยู่ตรงไหนใช้เข็มหมุด mark ไว้นะคะ mark เข็มหมุดเสร็จเราก็ดึงเลยเราก็ปล่อยมาแล้วก็ให้จับตรงนี้ได้นะคะ ให้มันชิดๆสวยๆต้องดึงให้สุดนะคะดึงให้ตึงแล้วก็ยางนะคะต้องให้มันไปอยู่ทางหัวให้มันตรงๆนะคะ ดึงยางประมาณนี้นะคะ มันก็จะออกมาแบบสวยอะยางมันไม่อีหลักอีเหล่อยู่ เดี๋ยวนี้ลูกค้าชอบใส่ยางยืดหลังเล็กๆนะคะ เพราะว่า เนี่ยมันไม่ได้เยอะไง มันไม่ได้เยอะ เสร็จแล้วเราก็มาเข้าข้างนะคะ เข้าข้างด้านที่จะใส่ซิป ตรงนี้จะใส่ซิปนะคะ มาร์กเอาไว้หน่อยก็ได้ค่ะ มันกันเลื่อนเนาะ กันเลื่อน มาร์กไว้เลยก็ได้ มาร์กไว้แล้วก็เย็บแบบว่า เย็บลงมาเลย เย็บตีนผีห่างๆนี่แหละค่ะ ตรงนี้ลงมาเลย เพราะเวลาเราเข้าซิปมันจะได้ ไม่เลื่อนนะคะ ไม่เลื่อน แล้วก็จะได้ตรงด้วย มาร์กมาให้จนถึงที่เราจะเข้าซิปอะค่ะ ประมาณ 8 นิ้วกว่าๆ เสร็จแล้วก็ปล่อยตีนผี แน่นเหมือนเดิมนะคะ ถอยหลังสักนิดนึงก็ได้ค่ะ หรือไม่ถอยก็ปล่อยแน่นมากๆนะคะ แล้วก็เย็บยาวลงมาเลยนะคะ เป็นด้านข้าง ตอนนี้ขั้นตอนกางเกงเราใกล้เสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่เย็บชาย เย็บข้างเสร็จเย็บชายนะคะ เข้าซิปเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่พี่มณฑาจะทำนะคะ พี่มณฑาจะเย็บเสื้อเย็บอะไรให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเข้าซิป เพราะว่าเวลาเราเข้าซิปเราต้องเปลี่ยนตีนผีนะคะ มันเสียเวลา เราทำงานแบบนี้ เราต้องทำให้มันแบบ เรามาทำทีละตัวทีละตัวมันจะเสียเวลา เราก็ถ้าเราทำเป็นชุดเราก็ ทำไปพร้อมๆกันนะคะ อันไหนที่จะเย็บไปได้ก็จะเย็บไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าชาย กางเกงกันค่ะ พลิกออกมาเนาะ กางออกมา เร่งมือเต็มที่นะคะ กลัวไม่ทันเวลา ก็เวลาเข้าขากางเกงเริ่มจากขาในนะคะ เริ่มจากขาในแล้วก็พลิกตะเข็บให้ถูกด้วย มันมีตะเข็บผิดตะเข็บถูกอยู่นะคะ ตะเข็บต้องพลิกไปหลัง แล้วเราก็มาเดินนะคะ พี่มณฑาก็เช่นเคยค่ะ ไม่เคยเย็บอะไรได้ครั้งเดียว <laughs> ก็คือ ต้องเย็บแบบนี้ครั้งหนึ่งก่อน แล้วมันจะออกมาสวย เราไม่ต้องไปขึ้นเตารีด เราจะได้ไปรีดทีเดียวนะคะ ถ้าเราลุกขึ้นไปขึ้นเตารีดบ่อยๆ เราก็ ช้า แต่งานเราอะเย็บอะ ใช้ตีนผีแน่นๆเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้งานดูดี ดูมีราคากว่า ดูแพงกว่า ที่จะปล่อยตีนผีห่างๆเนาะ มีความคิดพี่มณฑานะ ถ้าพี่มณฑาซื้อเสื้อผ้าพี่มณฑาก็เลือกแบบนี้ พี่มณฑาไม่ทราบว่า ท่านอื่นจะเลือกยังไง พี่มณฑาเลือกแบบนี้นี่ แล้วก็เราก็พับเย็บ ประมาณนี้นะคะ นิ้วนิดๆนะคะ กางเกงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำเสื้อกันต่อค่ะ อย่าร้องนะคะลูก แม่ทำงานค่ะ ทำงานหาตังค์มาให้หนูกินนะคะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ เสร็จแล้วก็เอาหัวไหล่มาประกบกันนะคะ ตอนที่เราเจาะนะคะ เจาะข้างหลังหยดน้ำเสร็จเราก็เอาหัวไหล่มาประกบกันค่ะ แล้วก็เย็บหัวไหล่แล้วก็ไป โค้งแล้วกุ้นแขนนะ ตอนนี้เราก็มาเริ่มกุ้นแขนกันเลยนะคะ ดูลุ้นกันนะคะว่าพี่มณฑาจะเสร็จไหมนะคะ1 ชั่วโมง โอเคนะคะพี่มณฑาทำครบ1 ชั่วโมงแล้วนะคะ ผลออกรับออกมาไม่เสร็จนะคะ ไม่เสร็จ เดี๋ยวจะไปต่อที่ร้านนะคะ เหลือแค่ เข้าคอนะคะ แล้วก็เย็บชาย เหลือแค่2อย่างนะคะ คือ เข้าคอเต่าแล้วก็เย็บชายเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ร้านเลยค่ะ หัวจักรก็จะเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ
คลิปนี้ก็จะดูแปลกหน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามา เข้าคอเสื้อทำคอเสื้อกันนะคะ เพราะว่าต้นคลิปพี่มณฑาทำที่บ้านนะคะทำที่บ้านนะคะ คลิปก็จะเห็นว่าจักรคนละคันกันเนาะ แต่ว่าแล้วมันไม่เสร็จใช่ไหมพี่มณฑาก็เลยมาต่อที่ร้านนะคะ ก็ ทุกคนก็จะเห็นว่าคลิปพี่มณฑาแปลกๆอ้าวจักรคนละคันกันนะคะ เราก็มาต่อนะคะ มาทำต่อค่ะ ตอนนี้ก็จะมาทำ คอเสื้อนะคะปกเสื้อคอเต่านะคะคอเสื้อเดี๋ยวมาเย็บคอเสื้อกันนะคะ โอ้ย เดี๋ยวทุกคนจะรู้สึกแปลกค่ะพี่มณฑาเปลี่ยนจากใหม่แล้ว คอเสื้อก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเหลือมาเย็บชายค่ะ ในที่สุดก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมส่งลูกค้าแล้วค่ะ คอตั้งหรือคอเต่านะคะ ที่พี่มณฑาเรียกนะคะพี่มณฑาทำคอแบบนี้นะชอบมากค่ะพี่มณฑาชอบมากนะคะ ตัวนี้แล้วก็อกรอบอก42นะคะอันนี้ลูกค้าความยาวก็21 นิ้วนะคะ ตัวนี้21 นิ้ว ส่วนกางเกงยาว37เป็นไซส์เล็กสุดของพี่มณฑานะคะเขาใส่กางเกงไซส์ประมาณแบบว่าที่สะโพกมันได้ถึง40ก็คือไซส์ LXL นะคะเป็นยางยืดข้างหลังตัวนี้ ก็พร้อมส่งนะคะสวยงามค่ะเป็นผ้าคอตตอนญี่ปุ่นนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะผ้าคอตตอนญี่ปุ่นแล้วก็ลายๆแบบนี้นะคะก็ทักทายพี่มณฑามาได้นะคะพี่มณฑาตัวนี้พี่มณฑาทำในราคา990 บาทนี้คือรวมผ้ารวมอะไรหมดทุกอย่างนะคะเราจัดผ้าให้ทุกอย่างแล้วก็กับงานรายละเอียดแบบนี้พี่มณฑาว่าไม่แพงนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักทายมานะคะ และพี่มณฑาก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบหากชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ช่องพี่มณฑาด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะสั่นกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่มณฑานะคะ และพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อๆไปนะคะบ๊ายบายค่ะ